คำจำกัดความที่ว่าทายาทตำนานเหนียวห่อกล้วย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีรอบ End Game ครับ และนี่คือโฉมหน้าของปรัสนีรอบ End Game ของคุณทั้งคู่ครับเกรซและบอสครับ5ตัวช่วยของคุณกลับมาแล้วเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งเดียวของคุณ
เหตุการณ์ครับ
ปทุมวันสแควร์หรือปัจจุบันคือสยามสแควร์เปิดให้บริการครั้งแรก ในปีที่ปรัสนีท่านนี้อายุ 5 ขวบ ตอบครั้งเดียวของคุณคุณจะตอบว่าปรัสนีรอบ End Game ของเราอายุเท่าไหร่ครับ
64ป่ะ64 64 64ครับ
เลือกตอบ 64 เอาละงั้นมาลุ้นกันครับปรัสนีรอบ End Game ครับคุณอายุ 64 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อะไรอ่ะ ไม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ประพงษ์คงดันค่ะ
ป้าประพงศ์
จ้ะ
อายุ
63ค่ะ
63 ปีฮะบอสกับเกรซฮะคุณทายผิดไปปีเดียว ถามป้าประพงศ์หน่อยครับทายาทตำนานเหนียวห่อกล้วย คุณป้าเป็นทายาทของ
คุณยายฟู
คุณยายฟูซึ่งขาย
เป็นแม่ขายข้าวต้มมา
ข้าวต้มมัดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ข้าวต้มมัดยายฟู
ขนมไทยอ่ะ
ขนมไทยนี่เองโอ้คุณป้าเป็นลูกคนที่
ค่ะ คนที่3
จาก ทั้งหมด
ทั้งหมด6คนเป็นคนที่3
เป็นคนที่3จากทั้งหมด6คน
ใช่ค่ะประวัติ
เรารู้จักข้าวต้มมัดยายฟูเราได้ยินปัจจุบันเนี้ยเราไป ต้องไปไหนนะต้องไปเข้าเล้าบางกอกแอร์เวย์นะถึงจะได้กินนะ
บางกอกแอร์เวย์สถาน บางกอกแอร์เวย์
แล้วก่อนหน้านั้นนี่ที่มาที่ไปยังไงถึงได้ไปอยู่ในเล้า
ที่มาที่ไปก็แบบคือจะทำแบบ หาบหรือหิ้วไปขายที่สวนลุมที่เขาออกกำลังกาย
เช้า
เช้าเช้าตี 5แล้วก็พอดีคุณหมอประเสริฐเขา
คุณหมอประเสริฐเจ้าของบางกอกแอร์เวย์
ท่านเจ้าของสายการแบบมา ไปออกกำลังแล้วก็ไปเจอคุณแม่แม่ขายอยู่
ครับ ครับ
แม่ก็แก่แล้วเรียกคุณหมอก็สงสารก็ถามแม่ว่า แม่อยากสบายไหมถามคุณยายอยากสบายไหมแม่บอกอยากลูกหลานจะได้สบาย ก็บอกว่าเดี๋ยวคุณหมอจะช่วยคุณหมอจะเอาเข้าไปไว้ที่เล้าบางกอกไปเสิร์ฟ
โอ้โห
ก็ดีใจกันทั้งบ้าน
แต่ตอนนี้มีโอกาสได้ทานเพราะว่าช่วงโควิด
โควิดเพราะสายการบินเขาหยุดบินใช่
มี เขาหยุดบิน
ก็มาปรึกษาหลานๆที่ยังเรียนอยู่บอกว่างั้นเปิดออนไลน์ก็โทรไปถามเขาก่อนว่าทางนั้นจะอนุญาตไหมเพราะเราแบบมีสัญญาใจกันไว้
ถูกต้อง
ว่าจะไม่ไปขายที่ไหน
ครับ
ท่านก็บอกว่าได้ ก็เลยแบบมาเปิด ขายทางออนไลน์ใช่
ก็เลยสั่งได้ วันนี้มาที่สตูเราหน่อยได้ไหมฮะป้าประพงศ์
เอามาแล้วค่ะ
เอามาแล้วเลยยกมาเลยดีกว่าครับมา วันนี้เรายกขนมอร่อยๆมาจากข้าวต้มมัดยายฟูนี่เริ่มจากตรงนี้เลยเอกลักษณ์ของร้านนี้คือข้าวต้มมัดปกติมันต้องมัดไม่ใช่เหรอฮะ
และ อันนี้ของคือต้นของเราตำรับของเราจะไม่มัดทำอย่างนี้มาตลอด
ทำไซส์ขนาดนี้เลย
ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่รุ่นคุณแม่กี่ปีทำมาไม่เคยมัด
ไม่เคยมัด แล้วเวลาไปนึ่งก็คืออย่างนี้เลยฮะ
ใช่ใช่นึ่งเพราะเราจะมีวิธีแบบเรียงให้มันแน่นแล้วมันจะเหนียว
แล้วที่ทุกคนชอบและผมก็ชอบด้วยเพราะมันพอดีคำไส้อะไรทุกอย่างมันกลมกล่อมอยู่ในตัวเลย นี่คือเรียกว่า ต้นตำรับเลยสูตรที่เรียกว่าทุกคนตามหาตามกินกันวันนี้สั่งได้แล้วด้วย
ใช่สูตรของคุณยายฟู
แล้วนอกนั้นยังมีขนมมาเพิ่มอีกอันนี้อะไรครับ
อันนี้ขนมสอดไส้จ้ะจะหวานมัน แล้วก็ใช้มะพร้าวน้ำหอมทำไส้น้ำตาลมะพร้าว
โอ้โหใช้วัตถุดิบอย่างดี
ใช่ใช้วัตถุดิบดีทุกอย่าง
แล้วนี่ต่อไป
อันนี้ขนมเทียน ไส้เค็มจะออกเผ็ดๆหอมหอมพริกไทย
ครับ แล้วตรงนั้นน่ะมีโอ้โหมีอีก
ถั่วแปบก็จะมี4ตัว4ตัว60 บาทขนมต้มก็60 บาทมี10ลูก
อย่างนี้เชิญเลยครับมา หยิบไปได้เลย
ทานกันให้อร่อยเลย
เห็นหน้าทานแบบนี้จะไปสั่ง
แล้ว
ติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
หน้าเพจข้าวต้มมัดยายฟูแล้วก็ไปที่หน้าร้านได้คืออยู่ที่บ้านคือซอยวัดลาดประดุกบางบัวทองซอยวัดลาดประดุก
ครับ
เข้าไปประมาณเกือบ3
เอาล่ะ
กิโล
เข้าไป3 กิโลนะฮะไปถามหาแถวนั้นได้รู้จักกันหมดแน่นอนเป็นไงบ้างกินมาข้าวต้มมัด
ใช่ใช่
ยอดพี่
นี่เลยบอกอร่อยอย่างนี้เลย
รสชาติดีมากค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.